โยนกนคร ตำนานเล่าขานเวียงหนองหล่ม โยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแส่น หรือแคว้นโยนก พุทธศักราช 1200 ถึง 1650 เป็นรัฐของชาวไทยยวน ชาวไทยยวนเป็นประชากรที่พูดภาษาตระกูลภาษาคร่าไทยกลุ่มหนึ่ง ตั้งถิ่นฐานทางตอนเหนือของประเทศไทย ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรล้านนา เป็นกลุ่มประชากรที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักร ปัจจุบันชาวไทยยวนเป็นพลเมืองหลักในภาคเหนือของประเทศไทย มักเรียกตนเองว่าคนเมือง ซึ่งเป็นคำเรียกที่เกิดขึ้นในยุคเก็บผักใส่ซ้า เก็บข้าใส่เมือง เพื่อฟื้นฟูประชากรในล้านนาหลังสงคราม โดยการกวาดต้อนกลุ่มคนจากที่ต่างๆเข้ามายังเมืองของตน โยนกนครที่ตั้งอยู่แถบลุ่มน้ำโขงตอนกลาง อันเป็นที่ราบลุ่มของน้ำแม่กก เป็นที่ตั้งแหล่งชุมชนที่มีมาอย่างช้านาน ซึ่งเป็นอาณาจักรแรกของชนชาติไทย อาณาจักรโยนกก็ล่มสลายลงเมื่อเกิดการแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ จากการล่มสลายของเวียงโยนกชัยบุรีศรีช้างแสนและสิ้นราชวงศ์สิงหนแล้ว ขุนพันนาและในบ้านกลุ่มชนที่รอดได้ อพยพมาสร้างเมืองใหม่ นำโดยขุนลัง ริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งตะวันตก และอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองโยนกนครเรียกว่า เวียงปรึกษา หรือเวียงเชียงแสนน้อย โดยผู้ที่ครองเวียงปรึกษานั้น จะต้องได้รับการปรึกษา คัดเลือกจากประชาชนในเมืองทั้งหมด คล้ายกับแนวทางของระบอบประชาธิปไตยเรียกว่าไพร่แต่งเมือง รวมเป็นขุนผู้ครองเวียงเปิกษา 16 คน แต่จากหลักฐานทางโบราณคดีในเวียงเปิกษา มีความเก่าถึงแค่ยุคล้านนาเท่านั้น ไม่ได้มีอายุเท่าตามที่ตำนานอ้าง เวียงปรึกษาอยู่ห่างจากเมืองเชียงแสนไปทางทิศใต้ประมาณ 7 กิโลเมตร มีคูน้ำและกำแพงดินล้อมรอบเช่นเดียวกับการสร้างเมืองในสมัยนั้น จากแผ่นป้ายที่กรมศิลปากรหน่วยที่ 4 ติดตั้งไว้ที่บริเวณวัดท่าเขียว เขียนไว้ว่า ในตำนานโยนกบันทึกไว้ว่าพญาแสนภูตั้งค่ายพักเป็นการชั่วคราวณบริเวณเวียงปรึกษา เพื่อสำรวจสร้างเมืองเชียงแสนขึ้นราวพุทธศักราช 1831 เมืองเชียงแสนน้อยสร้างขึ้นก่อนสถาปนาเมืองเชียงแสน ข้อความนี้อาจจะหมายถึงการสร้างเมืองใหม่บนพื้นที่เมืองเก่า นั่นคือเมืองเชียงแสน หรือเป็นการสร้างเมืองใหม่ครอบเมืองเก่า จะเห็นได้จากกำแพงเมืองเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่มี2ชั้น หลังจากสำรวจพื้นที่แล้วพญาแสนภูคงเห็นว่าเมืองเชียงแสนเป็นทำเลที่เหมาะสม หรือไม่ก็เห็นควรบูรณะเวียงเชียงแสน การที่พญาแสนภูพักที่เวียงปรึกษาก็คงจะไม่ใช่สร้างเวียงปรึกษาเพื่อเป็นที่พักแต่ใช้เวียงปรึกษาที่มีอยู่ก่อนแล้วเป็นที่พักพิง พญาแสนผู้สร้างเมืองเชียงแสนขึ้นใหม่ หรือบูรณะเมืองขึ้นใหม่เพราะเชียงแสนหรือหิรัญนครเงินยางได้ถูกทิ้งร้างหลังจากพม่ากวาดต้อนผู้คนไปหรือว่าชาวของโบราณซึ่งเรืองอำนาจในขณะนั้นปล่อยให้เมืองเชียงแสนเป็นเมืองร้าง พญาเม็งรายหรือมงรายประถมกษัตริย์เมืองเชียงรายประสูติเมื่อปีพุทธศักราช 1781 เป็นโอรสของพญาลาวเมงหรือลาวมง กษัตริย์ปกครองหิรัญนครเงินยาง พญาเม็งรายเป็นผู้สร้างเมืองเชียงรายเมื่อปีพุทธศักราช 1804 ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 1805 และได้ย้ายเมืองเอกมาที่เชียงราย ในขณะที่ตั้งเวียงปรึกษานั้นเวลาเดียวกัน ได้เกิดกลุ่มอำนาจใหม่บริเวณที่ราบดอยตุง โดยลาวจักราชปฐมกษัตริย์หิรัญนครเงินยางเชียงลาวได้รวบรวมผู้คนตั้งเมืองหิรัญนครเงินยางเชียงลาว และสถาปนาราชวงศ์ลาวขึ้นซึ่งจะเป็นสายสกุลของพญามังรายปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา ซึ่งมีเรื่องราวปรากฏอยู่ในตำนานสิงหนกุมารมีหลายชื่อเรียกเช่น ตำนานโยนกนครเชียงแสน ตำนานโยนกนคร ตำนานโยนกชัยบุรีศรีช้างแสนแล้วแต่ผู้จารจะเขียนกำกับแต่เนื้อหาคล้ายกันหมดและตำนานพระธาตุดอยตุงถ้ำปุ่มถ้ำปลาถ้ำเปลวปล่องฟ้า แต่ยังไม่มีการค้นพบหลักฐานที่เก่าถึงยุคสมัยจริง ตำนานสิงหนกุมาร ตามตำนานสิงหนกุมารไม่ใช่สิงหนวัติเพราะไม่ปรากฏในเอกสารใบลานชั้นต้นซึ่งปรากฏเพียงสิงหน กล่าวว่าเจ้าสิงหนราชกุมารโอรสของพระเจ้าเทวการ แห่งนครไทยเทศหรือเมืองราชคฤห์ได้ทำการอพยพผู้คนออกจากนครไทยเทศ เดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จนมาถึงชัยภูมิ ที่เคยเป็นแคว้นสุวรรณโคมคำในอดีตไม่ไกลแม่น้ำโขงมากนัก ซึ่งตอนนั้นมีชาวลัวอาศัยอยู่ตามป่าเขาในบริเวณดอยดินแดนดอยตุงมีหัวหน้าชื่อปู่เจ้าลาวกุย ปู่เจ้าลาวจกเป็นผู้นำชาวลัวมีที่ตั้งถิ่นฐานเดิมอยู่ดอยตุงดังความว่าหัวหน้าชนเผ่าละว้าเรียกกันว่าปู่เจ้าลาวจกหรือลาวจังกราผู้มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวดอยตุงหรือดอยเกตบรรพต ราวพุทธศักราช 430 บรรดากษัตริย์ละว้าชาติพันธุ์มีการสืบราชวงศ์ต่อมาจนถึงพญามังราย กษัตริย์ลำดับที่ 25 ของลาวจักราช ต่อมาได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆเป็นอาณาจักรล้านนา ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ระบุว่า เมื่อพระเจ้าอนุรุทธแห่งผู้กามประชุมกษัตริย์เมืองต่างๆเพื่อตั้งศักราชใหม่ ปรากฏว่าพวกลุ่มน้ำกกหามีกษัตริย์ไม่ พระอินทร์จึงส่งลาวจงทเวบุตรก่ายเกินเงินบันไดเงินแต่จอมเขายุคุณทรมาสู่บริเวณดอยตุงที่ต้นไม้หมากคทันพร้อมบริวาร 1,000 คน ลาวจงเทวบุตรมายืนบนแท่นเงินใต้ต้นหมากคทันพุทธาแล้วกลายเพศจากเทวดาโอปาติกะเป็นมนุษย์เหนือแท่นเงินนั้น ชาวเมืองจึงยกให้เป็นปฐมกษัตริย์พระองค์แรกบ้างว่าเป็นหัวหน้าชนชาติไทยที่อพยพมาจากแคว้นจกทางตอนใต้ของจีนเดิมทีเรียกขานกันว่าปู่เจ้าลาวจก คือเป็นผู้มีจอกมากจกหมายถึงจอกและได้ให้ประชาชนทั่วไปเช่าจอกเพื่อทำนา เจ้าสิงหนได้พบกับพญานาคชื่อพันธุนาคราชซึ่งจำแลงกายเป็นพราหมณ์มาพูดคุยและแนะนำให้สร้างเมืองในที่บริเวณนั้น แล้วกลับเป็นพญานาคช่วยขุดคูเมืองให้เจ้าสิงหน จึงตั้งเมืองบริเวณนั้นและนำชื่อตนผสมกับชื่อพญานาคเป็นชื่อเมืองว่าเมืองนาคพันธุ์สิงหนนคร จากนั้นเจ้าสิงหนได้แผ่อำนาจปราบปรามเมืองอุโมงค์สารานคร ซึ่งเป็นเมืองของพวกขอมและมีอำนาจเหนือกลุ่มชนพื้นถิ่นดั้งเดิมในแถบนั้นทั้งหมด ในสมัยพญาพันธนกษัตริย์องค์ที่สองได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาเป็นเมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสน โดยเอาเหตุนิมิตเมื่อช้างมงคลของพญาสิงหนเห็นพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ก็เกิดการตกใจร้องเสียงดัง แสนสะเคียนช้างแสนคือช้างสั่นส่วนแสนสะเคียนแปลว่าสั่นสะเทือนเป็นอากัปกิริยาของช้างคำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ในสมัยพญาอชุตราชกษัตริย์องค์ที่สามได้มีการสร้างพระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยกู่แก้วพระธาตุในถ้ำปุ่มถ้ำเปลวปล่องฟ้า เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเริ่มมีพระพุทธศาสนาเข้ามาแล้วซึ่งเป็นเพียงตำนานเท่านั้นในปัจจุบันยังไม่ค้นพบหลักฐานที่เก่าถึงยุคสมัยโยนกนคร สมัยพญามังรายนราชกษัตริย์องค์ที่สี่พระองค์ชัยนารายณ์โอรสองค์สุดท้องของพระองค์ได้ไปตั้งเมืองใหม่คือเวียงชัยนารายณ์เมืองมูลสันนิษฐานว่าควรอยู่บริเวณปงเวียงชัยบ้านปงตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย เมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนมีกษัตริย์ปกครองต่อๆกันมาจนสมัยพระองค์พังคราชกษัตริย์องค์ที่ 42 เสียเมืองให้กับพระยาขอมเมืองอุโมงค์เสลานคร และถูกเนรเทศไปเป็นแก่บ้านเวียงศรีสวงส่งสวยให้พระยาขอมเป็นทองคำปีละ4ทวงหมากพินน้อย คือมะตูมลูกเล็กนำมาผ่าซีกสี่ส่วนนำทองคำหลอมลงไปเพียงหนึ่งซีก ที่เวียงสี่ทวงพระองค์พังคราชมีลูกชายสองคนคนโตชื่อ ทุกขิตกุมารคนที่สองชื่อพรหมกุมาร เมื่อพรหมกุมารอายุได้13 ปีจึงมีความคิดที่จะสู้กับพระยาขอม ได้ไปจับช้างที่แม่น้ำโขงและตีพานคำพานอ่านว่าปานคือ เครื่องดนตรีล้านนาชนิดหนึ่งคล้ายฆ้องแต่ไม่มีหม่งใช้ตี แห่เข้าเวียงสีทวงและทำการขุดคูเมือง ปรับปรุงกำแพงและประตูเมือง แล้วเปลี่ยนชื่อเวียงสีทวงเป็นเวียงพานคำ สันนิษฐานว่าเวียงสีทวงและเวียงพานคำควรอยู่บริเวณเมืองโบราณที่เรียกว่าเวียงแก้ว บริเวณสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน และเวียงสีทวงกับเวียงพานคำไม่ควรอยู่บริเวณเมืองโบราณที่อำเภอแม่สาย เพราะตำนานหลายฉบับกล่าวว่าบริเวณนั้นเป็นเมืองหิรัญนครเงินยาง และทำการซ่องสุมผู้คน สู้รบกับพระยาขอมจนได้รับชนะ ขับไล่พวกขอมและสามารถชิงเมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนกลับคืนมาได้ ถวายเมืองคืนพระองค์พังคราช ส่วนพระองค์พรหมราช พรหมกุมาร ได้กลัวว่าจะมีข้าศึกมาอีก จึงไปสร้างเมืองใหม่ คือเวียงชัยปราการ สันนิษฐานว่าควรอยู่บริเวณบ้านร่องห้า ร่องห้าทุ่งยั้ง ตำบลผาม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย เมื่อสิ้นพระองค์พรหมราชแล้ว พระองค์ชัยสิริ พระโอรสได้ครองเวียงชัยปราการต่อมา แต่ถูกเมืองสุธรรมวดีเข้ามาคุกคามอีก พระองค์ชัยสิริจึงพาชาวเมืองอพยพลงไปทางใต้ และตั้งเมืองที่เมืองกำแพงเพชร ตำนานเล่าขานเวียงหนองหล่ม หรือล่ม ส่วนเมืองโยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสนนั้น มีกษัตริย์ครองเมืองต่อมา จนถึงสมัยพระองค์มหาชัยชนะ จากตำนานเล่าขานที่มีมาแต่โบราณ เล่ากันมาว่า วันหนึ่งชาวเมืองเล่นน้ำกันอยู่ที่แม่น้ำ พบปลาไหลเผือกตัวโตเท่าลำตาล จึงช่วยกันจับนำมาถวายเจ้าเมือง เจ้าเมืองให้ตัดเป็นชิ้นแบ่งกันกิน ชาวบ้านได้นำไปแบ่งกันกินทั้งเมือง มีเพียงแม่ม่ายคนเดียวที่ไม่ได้กิน ตกค่ำคืนนั้นก็เกิดอาเพศ ท้องฟ้ามืดมนเกิดเสียงดังสนั่น สั่นสะเทือนปานปฐพีจะล่มสลาย3 ครั้ง ถึงยามฟ้าสางเมืองนาคพันสิงหนวัติก็ล่มสลายกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ เหลือเพียงบ้านแม่ม่ายคนเดียว ปัจจุบันเรียกว่าเกาะแม่ม่าย ตำนานเล่าขานเชื่อกันว่า เหตุเพราะชาวเมืองกินปลาไหลเผือก จึงทำให้เกิดอาเพศ เมืองทั้งเมืองจึงล่มสลาย เหลือแต่แม่ม่ายคนเดียวที่ไม่กิน เหตุที่แม่ม่ายไม่ได้รับส่วนแบ่งก็เพราะว่าในสมัยนั้นถือว่าแม่ม่ายเป็นคนในระดับต่ำ คล้ายๆกาลกินี บางตำนานเล่าขานบอกว่าสาเหตุที่แม่ม่ายไม่ได้กิน ก็เพราะว่าแม่ม่ายไม่มีลูกหลานไปรับส่วนแบ่ง อย่างไรก็ตาม ตำนานเล่าขานนี้มีมาแต่โบราณนับร้อย หรือหลายร้อยปีตามความเชื่อ หรือเข้าใจเรื่องราวจึงอาจแตกต่างกันไปเช่น เรื่องพญานาคจำแลงเป็นปลาไหลเผือกชาวเมืองกินเป็นอาหารจึงทำให้เกิดอาเพศและที่แม่ไม่รอดก็เพราะไม่ได้กิน เรื่องเล่านี้ก็ไปสอดคล้องกับเรื่องการสร้างเมืองที่ว่า ระหว่างที่เจ้าชายสิงหนวัติหาที่สร้างเมืองอยู่ได้พบกับพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่าพันธุพราหมณ์ซึ่งเป็นพญานาคจำแลงมา ได้บอกเจ้าชายสิงหนวัติว่าที่นี้เป็นที่ควรแก่การสร้างเมือง เจ้าชายสิงหนวัติจึงสร้างเมืองตรงนั้นและให้ชื่อเมืองว่า นาคพันธุ์สิงหนวัติ และก็ไปสอดคล้องกับเรื่องเล่าที่ว่าพญานาคจำแลงมาเป็นปลาไหลเผือก อีกเรื่องที่มีการเล่ากันต่อมาว่าที่ชาวเมืองนาคพันธุ์สิงหนวัติจับได้นั้นเป็นปลา เรื่องเล่านี้ก็ไปสอดคล้องกับปลาบึกที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่มากชาวประมงแถบเชียงแสนเคยจับได้ขนาดน้ำหนัก200 กิโลกรัม สมัยก่อนอาจมีน้ำหนักมากกว่านั้น เหตุเพราะยังไม่มีการล่าก็พอจะหั่นเป็นชิ้นส่วนกินกันได้ทั่วเมือง อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นปลาไหลเผือกหรือปลาตัวโต เรื่องเล่าที่มีมาแต่โบราณนี้มีสถานที่ยืนยันตามตำนานเล่าขานเช่นบ้านแม่ลาก ซึ่งเป็นบริเวณที่ชาวบ้านช่วยกันลากปลาไหลหรือปลาบ้านแม่ลัวที่เข้าใจว่าเพี้ยนมาจากคำว่าขัว หมายถึงบริเวณที่ชาวบ้านชำแหละปลาไหลเป็นชิ้นๆแจกจ่ายกัน บ้านแม่ลากและบ้านแม่ลัวอยู่ในตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จัน ถ้าเป็นเช่นนั้นเวียงหนองล่มก็น่าจะตั้งอยู่ที่บริเวณหนองน้ำใหญ่แทนที่จะเป็นบริเวณใกล้เกาะแม่ไม้ เมื่อดูในแผนที่จะเห็นว่าบ้านแม่ลากบ้านแม่ลัวอยู่ใกล้หนองน้ำใหญ่ห่างจากเกาะแม่ไม้ ก็น่าจะสอดคล้องกับเหตุที่แม่ไม้ไม่ได้กินปลาไหลก็เพราะว่า ไม่มีลูกหลานไปรับส่วนแบ่งแม่ไม้อาจเป็นผู้เฒ่าเดินทางไกลไม่ได้ ทางกรมศิลปากรได้มีการสำรวจในทางโบราณคดี รอบบริเวณหนองน้ำรวมทั้งการสำรวจใต้หนองน้ำ เมื่อปีพุทธศักราช 2537 แต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะหนองน้ำกว้างใหญ่มากสิ่งที่กรมศิลปากรพบเป็นเพียงชิ้นส่วนบ่งชี้ว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งชุมชน เวียงโยนกนาคพันธุ์ล่มสลายเพราะเกิดแผ่นดินไหว จากแผนที่ธรณีวิทยาจะเห็นว่าทะเลสาบเชียงแสนเกาะแม่ม่ายและหนองน้ำที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นที่ตั้งเวียงโยนกอยู่ใกล้รอยเลื่อนแม่จันมาก รอยเลื่อนแม่จันมีความยาวตั้งแต่อำเภอฝางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พาดผ่านอำเภอแม่จันอำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายและยาวไปจนถึงประเทศลาว กรมทรัพยากรธรณียังได้กล่าวถึงรอยเลื่อนแม่จันว่า มีพลังทำให้เกิดแผ่นดินไหว ในระดับ 7 ริกเตอร์ได้ ถ้าเวียงโยนกนาคพันธุ์สิงหนวัติล่มสลายเพราะแผ่นดินไหวขนาด 7 ริกเตอร์ การค้นหาเวียงหนองหล่ม จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก เวียงโยนกอาจไม่เหลือซากให้เห็น เพราะบริเวณหนองน้ำเป็นที่ลุ่มเวียงโยนกอาจจมอยู่ใต้ดิน รวมทั้งตะกอนดินและวัชพืชทับถมเป็นเวลากว่าพันปี ก็ยากที่จะค้นหา